ตัวนะเด้มาไหนกระจกตัวน้อยอ่ะนะ ไปบ่ บ่เดียวไปนี่บ่ ไปแค่ทุกมา แล้วไปประตูก็มา โอเค แสงมันบ่คือเก่า แสงบ่แจ่มไปไหนนะลูกค้านะ ต้องขออภัยเด้อ สวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะนี่เป็นการไลฟ์สดนะคะช่องJUMMi มีดสวยมีดคมไทยทำ บชินนะหรอบชินแบบผาแบบนี้หนู ยืมโทรศัพท์แม่เอามาไลฟ์ก่อนนะคะเห็นไหมภาพมันไม่ชัด นะแต่กัน ถ้าสนใจนะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ เก้า ศูนย์นะคะ เก้า สอง สาม สาม หก สอง สามนะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะลูกค้าบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ พอดีมันมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์ในการไลฟ์นะคะ จากที่เห็นภาพชัดๆว่าเห็นเห็นไปได้นี้เลยเป็นใดความรู้สึกอืม อย่าว่าแต่ลูกค้าจะมีอยากหัวแสงมันเนาะ ตามตามภาพเนาะ ไม่ได้เวลาลูกค้าติดต่อจะมานะคะนะ นะทักทายกันได้เลยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทั้งยี่สิบหกท่านนะคะแสงภาพมันอาจจะเบลอชัดไปได้นะ อันเต็มที่แล้วนะคะเต็มที่แล้วนะคะทักทายกันได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะเดี๋ยวจูจะให้ดูงานสั่งงานสั่งทำนะคะเป็นงานสั่งทำด้วยนะ เป็นงานสั่งทำนะคะ สั่งทำไอตอนนี้มีสองเล่มนะคะสองเล่มนะคะ เดี๋ยวจูยังรอไอคุณพี่สมสมสมหมายจะเอาหรือพ่อเล่มนะคะ ก็ยังบอกโทรหาจุ๊บพ่อก็ยังบอกติดต่ออยู่มาเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนนะคะ คุณพี่สมหมายนะคะที่อยู่ขอนแก่นนะคะจะรับหรือเปล่าแจ้งด้วยนะคะเล่มนี้นะคะ ถ้าบ่รับก็สิให้คนอื่นนะถ้าลูกค้าจะเอานะถ้าถ้าลูกค้าท่านอื่นจะรับนะคะ จะให้ลูกค้าท่านอื่นนะ แสงอาจจะไม่ชัดเจนนะคะลูกค้าแต่บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้น นะคะจุ๋มจะได้เอาให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่นพดลนี่ แสงมันบ่ได้เลยบอกอันนี้เอาโทรศัพท์คุณแม่ นะคะเอาโทรศัพท์แม่มาไลฟ์นะคะ เพราะว่ามันมีปัญหาตรงที่แบบว่าเวลาจุ๋มตบลูกค้ามันตบบ่ได้จุ๋มไม่ได้ขายเลยนะคะ ไม่สับ ชัดอยู่บ่ ข้างบน บ่เคยอันนี้เนาะ ตอนนี้เบาจะองศาเหรอเดี๋ยวจุ๋มเบิ่งให้ มีนา มีนาเห็นโบเป็นหมาวัวแล้วบ่ได้กินไก่
บ่ไฟเรือนนอนสีนั่นเลยจ้ะสีเหลืองจ้ะ
อันนี้ชำชงอ่ะอันนี้ชำชงของคุณแม่ ของจุ๋มมันนะ ไอโฟนนะถึงแม้ว่าจะ <laughs> เกือบยี่สิบปี เดี๋ยวอะไรก็
เอาไอโฟน
มีน่าสิมาเล่นอย่างตอนนี้ ลูกค้าฟุตบอลไม่เล่นนี่นะบทเล่นลูก นี่ โอ้ยเนาะ ค่ะที่ขายของกระโยนมาตอนนี้นะสิบเก้าองศานะคะ สิบเก้าองศานะคุณ โยนฟุตบอลเองนะมีนานะโยนฟุตบอลเองเดี๋ยวเล่นกับมันดีกว่าอีตน ไม่ไปเล่นกันมาลูกอ่ะมาวนคู่มันนี้ สิขายของล่ะหาเงินเนี่ย เดี๋ยวดูไปไปโอ้ยังเดี๋ยวเดี๋ยว หายจริงไปไป ลูกไส้เดี๋ยววุ่นวายขนาดเนาะ น่าอย่าเพิ่งกวนลูกโอ้ยเนาะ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 ทักทายค่ะสวัสดีนะคะ นะคะสวัสดีนะคะลูกค้าทุกท่านนะคะ นี่เอาไม่ได้ไปเล่นขวาขวาเข้าอยู่นี่
ประตูนะเข้าไปข้างนอก
โอ้ยมีนาลูกโอ้ย
บ้านคนนะ
มาเร็วมามาเร็วมาเล่นข้างนอกกันก็เร็วนะแม่ดูแบบมีอะไรที่ไหนนะมานี่มามา มาเล่นมามาได้แล้ว มานะมานี่ก่อนมาลูกมาเร็วเร็ว มันก็บอกออกไปอ่ะ ฮะ
ถือไหมหรือวะไม่ได้หรอก
มันมาเร็วนะมันโอ้ยเดี๋ยวนะปุ๊บ ไปเร็ว พูดบอกอยู่ข้างนอกไป ฮะมันก็บอกไป
นะ
ไปไปลงไปเล่นขายของก่อน เร็วๆไป เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเข้ามาเล่นแต่ก่อนนะขายของก่อน เดี๋ยวยังไปเล่นน้องลูก อีโตดไม่อยากเล่นนะ เมื่อค้าฟุตบอลมาเล่นนะมา ต่อนะทักทายกันได้นะคะวุ่นวายหน่อยนะนี่คือการไลฟ์สดจริงๆแหละ ลูกชายอยากเล่นน้ำโยนฟุตบอลมาให้เล่นนะคะ เทเดเดซ่า
ไฟมันไฟมันแดงกลับมา
มันแจ้งแต่ว่าแค่มันไม่ชัดเนาะ
ไฟมันสีส้ม
อันลูกค้าอันนี้จะสิรับหรือบ่นะเบิร์นนะ
หน้าบ้านแดงนั่นน่ะ
ปากแดงอะไรแค่มัน กล้องไปมันมันบ่แดงนะคะ
กระปั๊บหรือว่า ปั๊บไหน
โอ้ยก็บอกยุ่นบ่ได้ เห็นว่ามันจะเปลี่ยนสไตล์แบบมันเหมือนไม่ชัดเจนเนาะ มันบอกคืออัน โทรศัพท์อยู่ไหนแต่ว่าเวลาจุ่มโต้ลูกค้าตอบอะไรนะคะมา เข้าไปหาเลย มาดู ลูกค้ามาถ้าอยากเห็นสินค้าชัดๆนะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้น บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะลูกค้า บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะ บอกลูกค้าที่เข้ามาหามามาดูช่องจุ่มบ่อยๆอ่ะลูกค้าจะรู้เองเนาะ ว่า เป็นยังไงเนาะ ศูนย์เก้าศูนย์นะคะเก้าสองสามสามหกสองสามบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้น นะคะ แสงมันบ่ได้จุ่มเอาอยู่ เจ็ดพันอยู่เลยเครื่องนี้นะ มันก็ได้สำนี้นะคะ ไม่ชัดนะ แสงไม่ชัดลองใช้แสงสว่างดูสิอันเนี้ยแสงสว่าง ปกติเลยนะ ที่จุ่มไลฟ์นะคะแต่ว่าโทรศัพท์คนละเครื่องนะคะ ปกติจุ่มจะใช้โทรศัพท์ตัวเองไลฟ์นะคะเป็น iPhone เนาะอันนี้เป็นซัมซุง มันก็เลยเป็นอย่างนี้ เห็นไหมลูกค้าก็ยังว่ามันบอกชัดเจน กล้องหลังมาบ่
เอาของหลังวะ
มันโฟกัสสินค้าบ่ได้
ไอโฟนสิบเครื่อง
ภาพบ่ชัดนะเห็นบ่ ตัวนี้กับ iPhone แต่ว่าไลฟ์ไปหน่อยนึงมันมันสีดำ <laughs> มีแต่อันผสมประกอบ <laughs> ของน้องมันหน้าจอแตก <laughs> แตกกว่าแตกแตกแตกตรงหน้าไอ้กล้อง <laughs> สภาพสภาพ แสงสว่างหมายถึงนามสกุลผมค่ะ มงคลวิจักรพร มงคลวิจักรพรเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองอันนี้มันสิบระเบิดวะ มีทางเดี๋ยวแก้ปัญหาก็คือเอาเบอร์ติดต่อช่องทางเบอร์น้องผมเด้อเนาะเดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ผมไลฟ์โอเคไหม นี่ลูกค้าเด้อเดี๋ยวจุ๋มจะเอาเบอร์ของน้องสาวนะเอาเบอร์นี้นะเดี๋ยวจุ๋มจะใช้โทรศัพท์ตัวเองไลฟ์เริ่มใหม่ ไม่อย่างนี้
ปีเลย
เดี๋ยวจุ๋มจะเปลี่ยนเอาเอาเครื่องจุ๋มไลฟ์นะคะเพราะว่ามันไม่ชัด เดี๋ยวจุ๋มให้ลูกค้าดูนะว่าเนี่ยเอาไฟล์แบบแบบกันนี่เดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะเปลี่ยนเอาโทรศัพท์ตัวเองแต่ว่าเวลาจุ๋มใช้โทรศัพท์ตัวเองไลฟ์นะลูกค้าให้ติดต่อเบอร์นี้นะคะนะเบอร์นี้เนาะ เพราะเบอร์จุ๋ม เวลาจุ๋มไลฟ์แล้วจะ ไม่สามารถที่จะรับโทรศัพท์ได้นะคะ ใจตนตัวเองดิ โอเคเดี๋ยวจุบเข้าไลฟ์ใหม่นะ แป๊บหนึ่งนะคะ